สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาผัดตับไก่กับกึ๋นไก่ ผัดขิงกับหอมใหญ่ค่ะ วันนี้เราเป็นหวัดก็เลยจะต้องมาผัดขิงกับหัวหอม ตับไก่และกึ๋นค่ะ วันนี้เราไม่กินเนื้อไก่นะคะ แต่เรากินเครื่องในไก่ค่ะ ผัดขิงกับกับหอมใหญ่ เราไม่มีพริกขี้หนู เอ้ย เราไม่มีเห็ดหูหนูค่ะ เราก็ผัดแค่สองอย่างนี้นะคะ ก็พอแล้ว วันนี้เป็นหวัดค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงมาก โดยเฉพาะในบ้านเราไม่ได้ตั้งความอุ่น ความร้อน เหมือนที่เคยเล่าไปแล้วว่าค่าไฟแพงมาก ก็เลยต้องประหยัดนิดนึง แล้วเราเข้าเข้าออกออกบ้านแล้วก็ไปทำงาน มันก็เลยแบบให้อุณหภูมิในร่างกายเราปรับตัวไม่ทัน วันนี้ก็เลยไม่สบายเป็นหวัดค่ะ แต่ก็ไปทำงานนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นหวัดแล้วก็ให้อยู่บ้านไม่งั้นมันจะติดกัน เราก็เป็นไม่เยอะค่ะ ไม่มีจามไม่มีไอที่ทำงาน ก็เลยไปทำงานได้ แต่ก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้อาการไม่ดีขึ้นก็อาจจะอยู่บ้าน ก็นี่แหละก็เลยถึงได้ทำเมนูนี้ขึ้นมาค่ะ เมนูเครื่องในไก่ผัดขิงค่ะ พอดีเพื่อนให้ขิงอ่อนมา ไม่แก่มาก กำลังกำลังอร่อย ก็เลยได้โอกาสผัด เราก็ไม่มีอะไรมาก มีกระเทียมกับพริกสด แต่เราใช้เรามีพริกเขียวค่ะ พริกแดงเราไม่มีเห็นนะคะเนี่ย เราก็เลยผัดซะเลย แล้วก็ ก็ไม่ได้มีเครื่องอะไรมาก มีน้ำปลา แล้วก็มีซอสน้ำมันหอยนิดนึง แล้วก็มีน้ำตาลนิดนึงแค่นี้แหละค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็กินแก้หวัดนะคะ ก็หวังว่าพรุ่งนี้คงจะไปทำงานได้ คงจะไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวเราก็อาบน้ำพักผ่อนสักหน่อยนะคะ หลังจากที่เราผัดอันนี้เสร็จ เดี๋ยวเรารอให้เขาแห้งนะคะ เราแห้งและสุก เราจะผัดนานนิดนึงเพราะกึ๋นไก่นี่จะค่อนข้างจะสุกยาก ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะคะเราได้ใส่ขิงลงไปแล้วนะคะ ขิงนี้มันไม่แก่มากนะคะ ขิงไม่แก่มากกำลังดีค่ะ ก็เราก็ใส่ขิงลงไปผัดก่อนนะคะ เราต้องการให้ขิงเขาสุกค่ะ หรือให้เขานิ่มหรือว่าเปื่อย เราก็เลยเอาขิงลงไปผัดให้เขานิ่มเหมือนกันค่ะ เพราะเราเป็นหวัดนะคะ เราเป็นหวัดเราต้องการให้ ขิงเขา อ่อนตัวนิดนึงค่ะ ก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ ก็มีน้ำปลา มีซอส หอยนางรมนิดนึงค่ะ มีน้ำตาลนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ผัดเครื่องในไก่ขิงหอมใหญ่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตา เครื่องใน ผัดขิงหอมใหญ่ค่ะ รับรองความอร่อยค่ะ มีแค่น้ำปลา น้ำตาลนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมนิดนึงค่ะ แล้วก็พริกกระเทียม แค่นี้เองค่ะ ไม่มีอย่างอื่นนะคะ เราไม่กินชูรสค่ะ เพราะเราเป็นหวัดค่ะ ก็เลยต้องกินเครื่องในผัดขิงค่ะ เครื่องในผัดขิงนะคะ ถ้าเป็นพริกแดงก็ดีค่ะ แต่ว่าเราไม่มีพริกแดงเราใส่พริกเขียวค่ะ หน้าตาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เครื่องในผัดขิงของเราหอมใหญ่ค่ะ เราเป็นคนชอบกินหอมใหญ่นะคะ เป็นยังไงเอ่ย รับประกันความอร่อยแน่นอนค่ะ เครื่องในผัดขิงแก้หวัดนะคะ ตอนนี้เราไม่สบายค่ะ เป็นหวัดค่ะ อากาศเย็นมาก เข้าๆออกๆ นอกบ้านก็เลย เป็นหวัดค่ะ นี่นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะท่านที่มาติดตามนะคะ ขอบคุณอย่างสูงค่ะ